ปีเบ็ดไมล์30,000ถ้าอยากได้รูปรับรถจากเจ้าของอะทักผมมาผมมีให้ดู แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ยิ่งนานยิ่งเป็นของสะสม ยิ่งนานราคายิ่งขึ้นรถเข้ามาอีกคันนึงเนี่ยสภาพเนี้ยหาที่ไหนเนี่ยแบบเนี้ยหาที่ไหนเจอ หาเจอก็คงน้อยคันนะนับคันในประเทศไทยได้เลยนะ FK ปี21อันเนี้ยปี21เนี่ยคือปีสุดท้ายแล้วที่ FK ผลิตแล้วก็ไม่มีแล้วนะ รุ่นนี้ไม่มีวางขายในไทยแล้ว จะเป็น FE ตัวใหม่ก็ไม่วางขายแล้ว 5 ประตู ไม่มีมาขายในไทยนะเนี่ยโฉมสุดท้าย ใครอยากเป็นตำนานมาดูพร้อมบูมเลย ปีเบ็ดไมล์30,000รถบ้านมือเดียวได้มาเมื่อวานเลย เดิมทั้งคันมาดูอ่ะภายใน เบาะหนังเนี่ยรถนะ มาดูใกล้ๆเลย วิ่ง30,000วิ่ง30,000มือเดียวป้ายแดงเอกสารรถครบ บุ๊กมีกุญแจครบนะ บุ๊กมีกุญแจครบรถสีขาวตัว 5 ประตูแฮชแบ็กถามว่ามันน่าใช้ตรงไหนผมบอกเลยนะ เป็นรุ่นที่เป็น limited แล้วหาไม่ได้แล้วนี่ เดิมหมดดูเลยอะเนี่ยสติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย มันบอกว่าเจ้าของดูแลมาดี เนี่ยปีนี้ทั้งปีเลยอะได้มาคันเดียวเพราะว่าในประเทศไทยนะ นับคันได้เลย FK เนี่ยน้อยพี่ๆ FK เนี่ยมีน้อยมาก แล้วยิ่งของผมนะผมซื้อรถบ้าน ผมไม่ได้ไปลงแบบซื้อรถยึดรถอะไรนะคันนี้รถบ้านแท้ซื้อจากเจ้าของโดยตรง ถ้าอยากได้รูปรับรถจากเจ้าของอะทักผมมาผมมีให้ดูเนี่ยดิน็อตไม่มีแกะเลยดูรถน็อตไม่มีแกะเลยด้านหลังเนี่ยพื้นที่ต่อยเยอะ เป็นตัว FK ตัว 5 ประตู ถามว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย มันก็มีตลอดแหละ หาได้ทุกวัน หาได้ทั้งปี แต่คันนี้ปีนี้เพิ่งได้มาแล้วได้สีขาวด้วย ป้ายแดงเนี่ยเกือบ1.3 ล้านป้ายแดงรวม4.3 ล้านออปชั่นนี่คือครบแล้วไม่น่าเชนแล้วเลนวัดที่กระจกนะแล้วรถได้เดิมอะรถได้เดิมเนี่ยภายในเนี่ยไม้30,000เนี่ยเบาะไม่มีขาด ไม่มียับเสียทรงเลย ก็บอกว่าสภาพเนี่ยมองด้วยตาเลยนะ ซื้อมานี่ก็ล้างขัดสีเคลือบสีตั้งได้เลย รถไม่ต้องเก็บงานเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีรถมันสดอยู่แล้วพอวิ่ง30,000ใช้มือเดียว เจ้าของเดิมขายไหมผมยังเสียดายอยู่เลย วันนี้ขายหาอยู่อะทักผมได้เลยนะ เพราะว่ามันมีคันเดียวทั้งเต็นท์มันอาจจะติดจองไปก่อนหรืออะไรลองทักมาคุยกันก่อน วันนี้ใครเอาเนี่ย889,000และผมย้ำเลยว่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ราคาจะไม่ตก แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ยิ่งนานยิ่งเป็นของสะสม ยิ่งนานราคายิ่งขึ้น ใครใช้ FK อยู่นะ ผมบอกเลยเก็บไว้ให้ดี อนาคตคุณไม่ขาดทุนแน่นอน เนี่ยใครตามหา FK อยู่นะ ตัวผมเองนะ ยังอยากได้อยู่เลย 889,000 ราคาเนี้ยไม่แพงแล้วพี่ รถหายากไปออกใหม่ก็ไม่มีขายให้ ไปซื้อโฉมใหม่ป้ายแดงก็ไม่ได้ตัวนี้ ได้ตัวท็อปก็ต้องโดน1.3 ล้านวันนี้ครับ FK 5 ประตูเนี่ยราคาเนี้ยราคาเดียวจบนะรถพร้อมโอนเลย พร้อมส่งทั่วไทย แล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยบอยรถบ้านเพชรบุรี ถ้าออกไปเนี่ยเฮ้ยบูมรถมีชนมาพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้มาไม่เดิมมาเงี้ย ผมเนี่ยรับซื้อรถผมคือเต็มจำนวน หรือใครจะขอใบตัวรถคันนี้ ทักมาได้เลยทุกช่องทางนะ วันนี้ผมฝาก Civic FK ไว้คันหนึ่ง อยากได้รายละเอียด อยากรู้ข้อมูลเบื้องต้น จัดไฟแนนซ์การผ่อนการดาวน์หรือซื้อสดราคาได้อีกไหม ทักมาได้เลยทุกช่องทางวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ โอเค